และแล้วจากเวลาที่ล่วงเลยผ่านมา ผมแจ็คเดอะริปเปอร์ผู้ที่มีอาชีพหลักเป็นนักจ้างรับฆ่า ผมนั้นมีหน้าที่ได้รับมอบหมายให้ฆ่ามามากมาย และผมนั้นไม่เคยคิดจะทำงานพลาด และไม่เคยคิดจะบิดใคร แต่แล้วเมื่อนักฆ่ากลับต้องมาโดนบิดซะเอง โดยผู้ว่าจ้างที่มีชื่อว่าตอติจากหัวหน้าแก๊งเสียไม่ได้
มีลุงแม็ก เอาติ JK แล้ว
แล้วก็ชักนม
ชักนม แล้วก็แจ็ค JK
เอาทั้งหมดนี่40,000นะ
ได้ครับ
ใช่ปะสี่คน40,000
ได้ครับ
ซึ่งแน่นอนความไว้เนื้อเชื่อใจของผมนั้นที่ผมมีให้กับตอสมันก็พังลงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และแน่นอนเมื่อรักมากก็ต้องแค้นมาก ผมนั้นเองจึงประกาศศึกกับตอสติว่า หากไม่จ่ายเงินค่าจ้างนั้น ผมจะทำการเผาผลาญแก๊งเสียไม่ได้ ให้มอดไหม้เป็นเถ้าทุนที่กูดูหนังมากไปป่าวะเอาเป็นว่านั้นช่างมันเถอะ แต่ตอตินั้นก็คงไม่ยอมที่จะจ่าย และปัจจุบันนี้เขาก็ยังไม่จ่ายผมเลย และหลายคนอาจจะงงว่าชื่อคลิปคำว่า Diamond Head เกี่ยวอะไรที่ผมต้องไปไล่ฆ่าเขา ต้นคลิปนี้มีคำตอบ ส่วน JAK นั่นเหรอ แน่นอนหลังจากที่ผมไปฆ่าบอสเขาที่มีชื่อว่าลุงแม็ก ผมก็โดนตามล่ากระทืบ และวันนี้ก็โดนวนลูปด้วย แต่แน่นอนผมไม่ได้รู้สึกถึง feel ตื่นเต้นแบบนี้มานานมากแล้ว และแล้วมันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ผมจะมาไล่ฆ่าแก๊งใหญ่ 3 แก๊งในเมืองนั่นคือ Diamond Head
และอ่อนมันก็คืออ่อนนะ พูดเลยกูไม่ต้อง fake ครับ กระจอกก็คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้อง make up ข้องใจมึงก็เดินมาเช็คครับ โลกความจริงพวกมึง wake up ตัวย่อพวกกู DMH ใส่ชื่อเต็มๆพวกกูได้หมด
เสียไม่ได้
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้
และ JAK
และกูไม่ทิ้งแค่ไว้ที่หลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู JK กู King of ในสูทดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพัน